สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเล็กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองนะครับ พาท่านผู้ชมมายืนอยู่ที่แปลงหนองบัวลำภูนะครับ เราได้มารู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ ในวันนี้คุณเล็กครับ ช่วยกรุณาแนะนำตัวนิดนึงครับ
ดิฉันทีชากรสง่าลักษณ์ค่ะ เล็กค่ะ เพิ่งได้มาตอนนี้อยู่ที่หนองบัวลำภูนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภู
อืม
เรามีที่ดินเปล่าค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
ก็เลย ขอความรู้จากอาจารย์สังคมอะค่ะว่าเราสมควรที่จะ ปลูกอะไรดีที่มันจะมีรายรับให้กับเด็กๆ หรือกับ เกษตรที่เราเพิ่งเริ่มต้นนะคะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ก็แนะนำให้ปลูกดอกดาวเรืองอะนะคะ
ครับ
ซึ่งดิฉันก็มีความตั้งมั่นตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ให้หลานเนี่ยช่วยดูแล
ครับ
ซึ่งเขาผลประกอบการออกมาในล็อตแรกนี่ค่อนข้างดี เพราะอาจารย์บอกว่าให้คะแนน 90% ก็ดีใจแล้วค่ะ
90%ครับ
<laughs> นะคะ
แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองเลย
อยู่อำเภอเมืองค่ะ อยู่หลังศาลากลางจังหวัดค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงไปมาอย่างไรถึงเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้ว หรือว่าไปทำงานเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วทำไมถึงได้มีความคิดที่จะมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนที่นี่
อ๋อจริงๆคือดั้งเดิมเนี่ยเป็นคนอุดรนะคะ เรียนหนังสือที่อุดรจนถึงมัธยมปลาย
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เข้ากรุงเทพ
ครับ ครับ
พอเรียนจบปริญญาตรีเสร็จก็คุณพ่อก็ให้ไปทำธุรกิจที่จันทบุรี
ครับ
นะฮะที่จันทบุรีเราก็เคยทำฟาร์มกุ้งกุลาดำมาก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วตรงนั้นทำมาเกือบ30 ปีละแต่ตอน10กว่าปีเราก็ไปทำโรงแรมที่เกาะช้าง
ครับ ครับ
ที่จังหวัดตราด
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยการทำงานเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยจะไปทำอยู่ที่ทางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่
อ่า
ที <clears throat> นี้ทุกอย่างเนี่ยมันถึงเวลาที่ในการท่องเที่ยวหรือในเชิงประมงหรือช่วงอะไรเนี่ยมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัว
อือฮึ อิ่มตัว
นะคะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ได้ละเราก็คิดว่าเรากลับมาพัฒนาที่คุณพ่อนะคะคือที่คุณพ่อเนี่ยอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยอยู่หลังศาลากลางจังหวัด
อืม
มาเราซื้อที่ตรงนี้มาน่าจะประมาณ30 ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โหก็นานพอสมควร
เพราะฉะนั้นใช่คุณพ่อเขาก็พัฒนาที่มาเป็น10 กว่าปี ในการพัฒนาที่ดินนั่นคือเกลี่ยจาก
ครับ
หินจนเป็นดิน
อืม มิน่าล่ะอาจารย์สังคมมาตรงนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงยังไม่ได้ปลูกอะไร
นะคะ ยังค่ะยังค่ะ
<laughs> ครับ
ก็คือพอได้พูดคุยกับอาจารย์สังคมอะนะคะ
ครับ
ก็เลยพาท่านมาดูบริเวณนี้ซึ่งมันเป็นอยู่ตรงเกาะกลางของน้ำล้อมรอบ
ครับ อือหือ
อาจารย์ก็ happy มากบอกว่าทำเลย
ครับ สวยครับสวย
ค่ะ
ถ้าท่านมองดูนะครับภูมิทัศน์ทางด้านนี้เป็นภูเขานะครับ
หนึ่งจุด ค่ะ
คุณเล็กก็ได้คุณพ่อคุณเล็กก็ได้ขุ
สระ
ดลอกขุดสระไว้นะครับ
ใช่ค่ะจำนวนหลายไร่อยู่ แล้วก็ความลึกของน้ำก็10
อืม
กว่าเมตร เพราะฉะนั้นคิดว่าทั้งปีน้ำมันก็ไม่มีที่จะขาด
ครับ ครั้งแรกเนี่ย คุยกับอาจารย์สังคมแล้วยังมองภาพไม่ออกเลยว่าดอกไม้มันจะออกมายังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะ
<laughs> แต่วันนี้
เห็นแล้วอะค่ะ คือก็ happy นะคะ เพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยทำสิ่งสวยงาม
ครับผมครับ
นะคะที่เราทำตอนนี้ก็คือจะมีเกษตรหลายอย่างผสมผสานทั้งส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอันนี้คือล็อตแรกที่เราทำดาวเรือง
ครับผม
นะคะของอาจารย์ ซึ่งเป็นพันธุ์ดอกดกที่อาจารย์บอกนะคะ
ครับ เป็นพืชระยะสั้นด้วย
พืชระยะสั้นที่
ลงไปแป๊บเดียวเลย
ใช่ค่ะประมาณ 40-45 วัน
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับ
ซึ่งเปรียบเทียบกับผลไม้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลานาน
ครับผมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยอยากจะทำเกษตรที่มีทั้งสั้นกลางยาว
อ่า ครับ
อาจารย์ก็เลยจุดประกายให้ในการปลูกดอกดาวเรืองนะคะ
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะเอาเข้ามารายรับเข้ามาดูแล
ครับ
พืชไร่ของเราได้
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับปกติคุณเล็กก็เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ได้หันมาทางปลูกเกษตรการเกษตรนี้จริงๆแล้วนี่หลายคนเข้าใจว่าเอ้ยไปทำเกษตรแล้วฉันต้องแบกจอบฉันต้องแบกเสียมมันไม่ใช่นะครับมันขึ้นอยู่กับการบริหารนะครับการบริหารที่ดินเปล่าให้เกิดประโยชน์นะครับนั่นก็คือการเกษตรแล้วเราจะช่วยให้ชาวบ้านแถวนี้และก็ทางคนงานของเรานี้มีรายได้อยู่ตลอดนะครับอย่างนี้4วันตัด4วันตัดนะครับเพราะฉะนั้นคนงานก็จะไม่ว่างเลยนะครับไม่ว่างเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่แปลงแรกในชีวิตทำดอกได้ขนาดนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> อาจารย์สังคมเองก็ดีใจด้วยนะครับและ
ดีใจค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราพนักงานเราอ่ะก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญคือเราได้หางานให้กับชาวบ้านนะคะแถวนี้ซึ่งเขาจะได้มีงานมีรายรับ
ครับ ใช่ ครับ
อยากจะพัฒนาที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะคะ
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่สามารถที่จะต้อนรับคนให้มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะที่นี่ค่ะ
ครับ ในโอกาสนี้โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดก็ต้องขอบคุณคุณเล็กมากนะครับที่
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ได้ร่วมมือร่วมใจในการที่จะพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอน
ค่ะ
ถิ่นแดนอีสานของพวกเรา
ค่ะ
ให้มีอยู่มีกินนะครับแล้วก็ให้คนงานหรือว่าแรงงานในทางภาคอีสานไม่ต้องหลั่งไหลเข้ากรุงเทพอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สังคมสายทองเองในฐานะประธานโครงการ
ได้ ค่ะ
ก็ยินดีที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือให้พวกเราได้ปลูกดอกดาวเรืองเพื่อการค้าต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ
โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ 0944689895 เรามีพี่เลี้ยงเรามีต้นกล้าพันธุ์ดีและเรามีตลาดรองรับตลอดปีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับและถ้าหากต้องการเยี่ยมชมแปลงของคุณเล็กนะครับมาที่หลังศูนย์ราชการนะครับของจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วท่านก็เข้าซอยมาจะเป็น ถนนดินแดงนะครับแล้วเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นลำภูพาร์ควิ่งเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
โอกาสนี้ขอบคุณคุณเล็กมากๆนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
และ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ